บอกโน่นแบบบอกนี่ มันก็เริ่มศรัทธาขึ้นมาว่า ทำไมท่านเหมือนรู้ประมาณนั้นแหละมีเด็กผู้ชาย เข้ามาใหม่ ที่จะมาทำให้ ชื่อเสียงพ่อโด่งดังชื่อเสียงวงโด่งดัง ชื่อเสียงวงโด่งดัง อดีตชาติเคย เป็นพ่อเป็นลูกกันหรือเคยค้ำจุนกันประมาณนั้นแหละอุปถัมภ์ค้ำชูกันประมาณนั้นแหละ พ่อก็บ่คิดว่าสิเป็นหยองซ้ำ จังพี่น้องฮู้พี่น้องเห็นก็เฮ็ดให้ เฮาแบบ สุขภาพจิตดีขึ้นแล้วก็เฮ็ดให้ คนฮู้จักเฮาถึงจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์ หรือจะมีคำดราม่าหลายๆคำแต่คำวิพากษ์วิจารณ์และ คำดราม่าเฮ็ดให้คนค้นหา เฮ็ดให้คนเลยฮู้จักว่ามันเป็นไผมันเป็นผู้ใดคนคือเว้าหาแต่มันแท้คนคือว่ามันร้องเพลงบ่ม่วน ผู้นั้นก็ออกผู้นี้นี่ก็ออกเขาเจ้าจากคนไม่รู้จักว่าคนนั้นออกแต่คนก็เลยโยงมาหาแต่หยองว่าออกเพราะ เครียดเพราะน้อยใจคนก็เลยอยากรู้จักหยองมากขึ้นบัดนี้ มันก็เลยเป็นทั้งผลดีและผลลบ ประมาณนั้น ครับ ก็เลยคนก็เริ่มรู้จักจากคนไม่รู้ หายโรคหายภัยแคล้วคลาดปลอดภัยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเงินไหลกองทองไหลมาชื่อเสียงโด่งดัง ขอให้มีแต่ความสุขยิ่งขึ้นไปเถิดสาธุ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิตังมณิตังทุมหังอิปะเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตราย
เสียงมา
จะได้เห็นพระอาจารย์นะ ไม่ต้องนั่งข้างล่างไหมคะไม่เป็นไรใช่ไหมคะไม่นั่งข้างล่างไหม
ไม่เป็นไร
สามภาพแล้ว เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ภาพแล้ว เศร้าเนี่ยเปิดงานนะ เขาถามภาพมานั่นแหละ
ตอนนี้เราก่อนคนเนาะ
พูดเลย มันอันมันหล่นแล้ว วันนี้คนหลายแท้หลายเรื่องนะ
เป็นบ่หยุดน้ำมัน
มันหลายอยู่มาเนี่ยเพราะมันอันมาดูเรื่องโควิดอ่ะ
ครับ
อันแรก
ลูกชายยิ้มก่อนยิ้มแทนแม่ก่อนขอบคุณ ดูหน้าลูกชายยังไม่ได้นอนเลยนะ สงสารค่ะ สงสารลูกชายยังไม่ได้นอนเลย
วันนี้ก็เป็นไข้
เมื่อวานนี้ก็ไข้ขึ้นช่วงกี่โมงนะคะช่วงบ่ายโมงช่วงนอนนะคะตัวร้อนแม่ก็เลยเอา ยาพารา ให้กินแล้วก็ดีขึ้น แล้วก็ไปทำงานได้